ไม่มีแมวสวัสดีครับก่อนลูกไปเร็ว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 วันนี้ไม่มีฝนต้องพาสองข้าวไปวิ่งแล้วไป สวัสดีค่ะทุกๆคน ไม่ได้เจอกันนานเลยมัวแต่ฝนตก ปกติตอนเช้าจะตื่นขึ้นมา ถ่ายอากาศสวยๆให้ดู ช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายเลย ถ่ายแต่ในบ้านให้ดู วันนี้ไม่มีฝนค่ะ อ้าว มาเรียกข้าวสวยมาเร็วสวยเอ้ย ไปเร็วเร็วเร็วมาเรียกข้าวสวยเร็วมาเร็ว39มาแล้วค่ะ ครบ มา วิ่งเล่นมั่งลูกไม่ได้วิ่งนานละฝนตก ฝนตกตลอดเลย หมา ฝนตกก็ขี้เกียจไม่ยอมออกนอกบ้านเลย พวกสามข้าวเนี่ย อ้าวมองแมว สามข้าวไม่ได้ออกจากบ้านวันๆก็นอนอย่างเดียว ตกทุกวันเลย เอ้า ไม่นอนไม่นอนเนี่ยดูสิ ขนาดนานๆ ฝนไม่มีวันเดียวยายออกมาพามาวิ่งยังไม่ออกยังไม่อยากจะวิ่งเลย ลุกลุกลุกมาลุกเลยเราสกปรก อ้าว ตายละ <laughs> ไอ้เต้าตายละ <laughs> ดูสิ นานๆออกมาวิ่งยังขี้เกียจวิ่งกันเลย เดี๋ยวถ้าพาออกนอกบ้านจะขยันวิ่งไหมเนี่ย ไปไป เดี๋ยวยายวันมาเจอเร็วๆลุกนั่น ยายวันมาเร็ว ยายวันไม่ให้เล่นสกปรก ไปเข้าบ้าน เร็วสวย สวยเหนียวมาเร็วเร็วเดี๋ยวยายวันมาเจอเร็วๆมาลูกมา ลุกตี ไปแล้วนะยายไปแล้วนะ เร็ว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  อย่า มาลูกมา เร็ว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 ยายมาละ ยายจะตีนะใครเล่นสกปรกอ่ะ วิ่ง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  อ่ะวิ่ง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 เร็วเร็ว เร็วเจ้ นี่ เจ้าอย่าดักเจ้าอย่าดักลูก เจ้า อย่าเข้าไป อย่าเข้าไปลูกมาเร็วๆ โอ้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 เจ้าวิ่งสวยมาก อุ้ย <laughs> พระเจ้าแล่นสวยขนาดเลย อยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยคึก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  มาละ มาแล้ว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  มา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  เอาแม่สวยเอามั่งแม่สวยเอามั่ง เอา ข้าวสวยมีการวิ่งดักด้วยนะ